นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นยามเย็นนะคะนภา จะมาดู ดูปลานะคะ ที่สระน้ำวัดเขาอิตินะคะ ก็จะมีทั้งเสียงนกนะคะ เสียงนกเสียงกา ตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ จะมีศาลากลางน้ำขนาดใหญ่ รูปร่างศาลานะคะ ตรงหลังคานะคะ จะทำคล้ายลักษณะวังนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของหัวหินค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูปลากันนะคะ บรรยากาศสดชื่นเงียบสงบดีค่ะ นกพิราบหากินเหยื่อ ดูปลานะคะกำลังยุบยิบยุบยิบนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ จะเหมาะสำหรับเป็นที่นั่งพักผ่อน ตรงนี้ เป็นบ่อปลานะคะเป็น เป็นบ่อปลาถ้าใครอยากจะมาทำบุญเอาอาหารให้ปลานะคะ ก็มาได้ค่ะ ตรงที่มองเห็นนะคะ เขาก็มีที่บำบัดน้ำนะคะ ฟอกน้ำให้สะอาดนะคะ อันนี้หงส์ดำค่ะ ท่านผู้ชม นะคะ นภาเคยเห็นแต่หงส์ขาวนะคะ อันนี้หงส์ตัวสีดำค่ะ เป็นคู่ว่ายน้ำเป็นคู่ เห็นหงส์ไหมจากว่า เคยเห็นแต่หงส์ขาวนะคะ วันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ หงส์ดำนะคะ ในน้ำมีปลา บนน้ำก็มีหงส์ ว่ายน้ำเคียงคู่กัน เขาว่ายน้ำดั่งนางพญาหงส์นะคะ อันนี้นางพญาหงส์ดำค่ะ นางพญากับท้าวพญา ในน้ำมีปลา เหนือน้ำมีหงส์ บนศาลามี บนหลังศาลามีนก และที่ศาลามีน้องหมาตัวหนึ่งที่วัดเขาดูแล ปลาตัวใหญ่มากนะคะ ใครไม่เคยเห็นหงส์ดำก็มาดูได้นะคะ ที่ บ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำ ของวัดเขาอิติค่ะ หัวหิน เขาว่ายน้ำอย่างเชื่องช้ามีความสวยงามมาก อันนี้ไม่เรียกว่าว่ายน้ำนะคะ หงส์ลอยน้ำหรือเปล่าคะ เท้าเขากวักไปมา ยามค่ำเสียงนกเสียงกา ตามมาดูว่าเขาจะ พากันว่ายน้ำไปไหนนะคะ ดูปากของเขานะคะ ปากสีแดงแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะคะ ขนสีดำนะคะ คอยาว เยื่องย่างอย่างช้าๆนะคะ อย่างนางพญา น่าจะเป็นนางพญากับท้าวพญา เขาก็สวยอีกแบบนะคะ กิ้ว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  กิ้ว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  มานี่มากิ้ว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  กิ้ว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  กิ้ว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  กิ้ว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  การสื่อสารหาเขานะคะ เขาก็ตอบรับนภานะคะ กิ้ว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  แต่ไม่รู้ภาษาค่ะ คนกับสัตว์สื่อสารกันได้นะคะ กิ้ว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  มานี่แล้ว นกนะคะ คล้ายๆนกกระยางนะคะ นกกระยางใหญ่นะคะ เป็นนกกระยางขาวนะคะ บินโฉบลงเหนือน้ำ คอยจ้องอาหารนะคะ คอยจ้องปลาในหนองน้ำ หงส์เขาก็ไปแล้วนะคะ นภาก็เดินตามเขาค่ะ ที่มองเห็นนะคะ ขาวๆนะคะ ก็จะเป็น นกกระยางนะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่าคะ นกกระยางตัวอ้วนเลยล่ะค่ะ เดินหยองแหยงหยองแหยงนะคะ โฉบอาหารไปแล้ว กินปลาเข้าไปแล้วหนึ่งตัว ส่วนหงส์สองตัวนะคะ ก็ว่ายน้ำนะคะ ลอยน้ำไปด้วยกันเป็นคู่นะคะ ตามด้วย ปลานะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ นภาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นขอให้ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ